นะครับผมโดยเฉพาะในรายการของเราเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามเลยนะครับเดี๋ยวนี้เขาจะมาโชว์สดๆในรายการด้วย
ค่ะ แต่ว่าขนาดว่ามีเด็กมาก็ยังไม่สามารถปลุกชาวให้ตื่นจากเช้าวันจันทร์ได้
ทำไมอะครับ
พี่มีอะไรบางอย่างอยากจะให้ชาวดูแล้วชาวจะตื่นเต็มตา
จริงป่ะฮะ
คุณผู้ชมทางบ้านก็จะได้ตื่นด้วย
อ๋อ ถูก
เหรอครับผม
เอา
ต้อง
เพราะว่าปกติช่วงเช้าผมนี่ตื่นตัวตลอดเลยนะครับ
จริงๆ
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
ไม่เป็นเวลาป่ะฮะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ
มีอะไรให้ตื่นวันนี้ครับมามีฮะ
อ๋อเหรอคะ
ตื่นตัวถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วโอ้โหตื่นตัวดี
โอ้
ดี
ยังไงแล้วก็วันนี้เรียกว่ามากันครบเลยครบทีมเลยทีเดียวเชียว
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าวันนี้เราจัดมาสำหรับดีเจชวริตเลย
อะไรครับมา
จริง
อ้าวถ้าถามว่าเป็นอะไรนะคะเป็นเรื่องความเซ็กซี่นี่ไง
อุยตายอุยตาย
โอ้โห
ล้างรถกันใหญ่เลยพักหลังเนี่ยโอ้โห
สุดติ่งเกลียวหุยน้องนี่มัน น้อง
ใช่เลยน้องนก
ไอ้
ไม่ใช่ว่าทิชชู่ติดก้นนะนั่นเป็นฟอง
อ๋
เขาล้างรถแล้ว
ฟอง
อ
ก็ใช้นี่
ทำไมเต้นเก่งอย่างนั้นล่ะ
สรีระ เขาใช้สรีระในการล้างรถ
อุ้ยเซ็กซี่มากแข็งแรง
โอ้โห นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ้าว
ตื่นไหมคุณ
โอ้โหเดี๋ยวว่าจะตื่นเลยอ่ะ อันนี้คือออกอาละวาดเลยดีกว่า <laughs> นะครับผม
ถูกอกถูกใจนะคะ
เฮ้ย
อ่าฮะ
คุณตุ๋ยเอาลุกขึ้นมาเต้นลูก
มันจะไปยากอะไรเดี๋ยวดูน้องก่อน
ครับผม
โอ้โห
นี่ไง
นางแข็งแรงมากปกติเนี่ยนะคะนางแบบจะมาล้างรถแล้วก็โชว์ความเซ็กซี่อย่างเดียวแต่เราเห็นน้องนกอุษณีเขาโชว์ความสามารถด้านการเต้นด้วยเห็นไหมคะ
ครับ
ค่ะ
สเต็ปก็เป๊ะเต้นก็ firm แสดงให้เห็นว่ามีการเตรียมตัวฝึกซ้อมมาอย่างดี
นี
ไอ่การจะให้อาตุ๋ยไปเต้นแรงเต้นกา
ครับ
ได้เหมาะถ้าเต้นแรงเต้นกาเหมาะ
แล้วตี ฟองผงซักฟอกแล้วไปล้างรถ
เออ
มันก็ไม่ใช่
ใช่แต่ตุ๋ยก็น่าจะ ผมว่าสรีระน่าจะได้เนี่ยนะใส่สีเหลืองพอดีเลย
เออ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 โอ้โหหักตัวโอ้โหโอ้โห
ล้างตอนตี 4แถวหน้าหมู่บ้านผม
โอ้โห แต่ดิฉันว่าล้าง
รถเหลืองๆมาแวบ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 
คุณรถขยะเราไม่ต้องล้างรถ
ใจเย็นใจเย็นขึ้นอีกแล้ว
สีเหลืองมันรถดูดซ่วม
นี่แล้วหัวยุ่งเลยนะ
ใจเย็น
ไม่
ช่วงเช้าแขกไม่ค่อยนั่งแกก็พยศอย่างเงี้ยแหละครับ
แต่ว่าดูกลัว
คุณพยศน้ำฟ้าค่ะ
แต่อาตุยล้างก็มันกลัวว่า
ทำไมกันมา
ตัวถังรถมันก็จะมีปัญหานะ
ทำไมคะ ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
กลัวจะลื่นฟองแล้วพลาดฟันฟาดรถอ่ะ
อ๋อ ไปขูดรถใช่ไหม
ใช่
บ้าช่วงนี้เขาเก็บได้ช่วงเช้า
เหรอ
มีกดปุ่ม ฟันหุบเข้าไป
คุณ
ครับผม
ไฮดรอลิกเอาไปเปลี่ยนอยู่
เดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่สวย เดี๋ยวไม่สวยลงมาก่อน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 
เออสวยงามแล้ว
อะไรลงคะอะไรลง
ลงมาก่อน อารมณ์ เห็นขึ้นไปนานแล้ว
คึกคักกันได้ที่อย่างนี้นะคะเช้าวันนี้งั้นเราเข้าช่วงแรกกันเลย
ครับผม ได้เลย